โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง SN กันนะคะ จะพูด SN การ์ตูนชื่อเก่า จะบอกว่าเมื่อกี้ไปเล่นมาแพ้ตาหนึ่งแล้วก็เสมอตาหนึ่งนะคะ น่าจะได้กุญแจแล้วแหละ แต่เราใจร้อนอยากทำเอง เพราะฉะนั้นก็มาเริ่มกันเลย 18/32 นะคะ มาดูกันซิว่าตกลงมันเป็นยังไง อ้าว 3 ดอกเลยเหรอ ฮิฮิ ก่อนกดเริ่มสืบจ้า เลือกเนื้อหาที่จะต้องสืบ ช่างซ่อมบอกว่าหน้าต่างห้องนี้เสีย คุณผู้หญิงท่านนี้เพิ่งให้ผมมาซ่อมเมื่อเช้านี้ แต่ในคฤหาสน์ไม่มีอะไรเปลี่ยน ก็เลยยังไม่ทันได้ซ่อมครับ คุณผู้หญิงท่านนี้เลยไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นัก บุคคลปริศนาคนนั้นเดินไปที่หน้าต่างอีกครั้ง แล้วเริ่มตรวจสอบสิ่งที่ช่างซ่อมพูดความจริง กรอบหน้าต่างติดแน่นขยับไม่ได้ ไม่น่าเลย ฉันคิดว่าจะเปลี่ยนห้องให้เธอพรุ่งนี้ น่าเสียดายที่สายไปแล้ว DM ฆ่าเองปะเนี่ย ดูท่าเขาด้วย หน้าหมั่นไส้ DM โบกไม้โบกมือจนเกินจริง ท่าทางเวอร์จนทำให้ผมคิดว่า จนทำให้คำว่าไม่น่าเลยของเขาดูเป็นการเสแสร้ง ใช่ รู้สึกเหมือนกันใช่ไหม คุณคิดไว้ว่าจะให้เธอย้ายไปห้องไหน ก็ริมสุดทางฝั่งตะวันออก ชั้นบนของนกประหลาด ทำไมถึงเลือกห้องนั้นล่ะ เจ้าชายบอกว่า บุคคลปริศนาถามขึ้น ฉันเองก็สงสัยเหมือนกัน พวกเราทุกคนอยู่ฝั่งตะวันตก แล้วห้องข้างๆห้องฉันก็ว่างอยู่ ไม่มีความจำเป็นจะต้องให้ย้ายไปไกลขนาดนั้นเลยนี่นา ฆ่าเองก็ใน DM แต่ผู้ล่าฆ่าผู้ล่า ก็น่าจะพอได้อยู่ ฟังขึ้นอยู่นะ ก็เพราะการออกแบบของอาคารหลักนอกจากห้องของคุณปีศาจราตรีแล้ว ชั้นล่างที่ตรงกับห้องนอนแขกชั้นสองก็เป็นห้องคนใช้หมด เมื่อแขกอยู่ในห้องเหล่าคนใช้จะคอยรับใช้อยู่ในห้องคนใช้ เมื่อได้รับคำสั่งจากชั้นบนคนใช้ก็จะขึ้นมา แบบนี้ก็จะรับใช้แขกได้โดยไม่ต้องรบกวนแขกท่านอื่น ทำไมเรารู้สึกว่าฆาตกรมันอยู่ในคนรับใช้ในบรรดาคนรับใช้ อย่างนี้นี่เอง จะว่าไปแล้วห้องชั้นล่างที่ตรงกับห้องข้างๆฉันก็คือห้องปีศาจราตรี เออ ใช่แฮะ ใช่ปะใช่ รู้สึก บุคคลปริศนาหยุดสอบถาม เพียงมองทุกคนที่อยู่ตรงนั้นอย่างละเอียดถี่ถ้วน แล้วมองไปทางด้านหลังของฉัน ปีศาจราตรีอยู่ไหน พักผ่อนอยู่ชั้นล่างน่ะ คุณรู้ว่าร่างกายเธอไม่ค่อยสะดวก ไม่สามารถขึ้นมาชั้นบนได้ แถมอายุก็ยังน้อย แล้วยังมาอดนอนอีก แขกปริศนาขมวดคิ้วมุ่น ราวกับกำลังคิดอะไรอยู่ สุดท้ายก็บอกให้ทุกคนออกจากห้องไป และขอให้ DM ล็อกประตูห้องไว้ ฉันไปโทรศัพท์เพื่อแจ้งความ ก่อนที่ตำรวจจะมาถึง ห้ามไม่ให้ใครเข้าไปในห้องนี้เด็ดขาด และห้ามออกจากคฤหาสน์หวังว่าคุณ DM จะช่วยฉันรักษาความสงบเรียบร้อย ส่วนฉันก็ได้เวลาไปเยี่ยมเยียนปีศาจราตรีในความฝันสักหน่อยแล้ว DM รับปากอย่างแข็งขัน ส่วนฉันก็เดินกลับห้องตัวเอง เอาละ DM กับปีศาจราตรีเริ่มทำตัวน่าสงสัยอีกแล้ว ขอดูหน่อยนะ ป่ะ ไหนๆเราก็จะได้ไปแล้วทุกคน ไปห้องนอน มา เรามาเริ่มสืบห้องเจ้าชายกันนะคะ อ๋อ โอ้ มีให้ตรวจเพียบเลยนะเนี่ย คุกกี้สุนัข ที่ปีศาจราตรีมอบให้ มีคุกกี้สุนัขหลายชิ้นกระจายอยู่ตามมุมผนัง เป็นคุกกี้คุณภาพดี แถมยังทำเป็นรูปกระดูกอีกด้วย ขอดูหน่อยนะ หลักฐาน มีเท่านี้ก็มีเท่านี้ไม่เป็นไรหรอก ก่อนนะ อันนี้ ไวน์แก้วหนึ่งตอนนั้น อ้าว สามารถกดเข้าไปดูได้มากกว่านี้อีกเหรอ อ๋อ ตกใจหมด เห็นค้าง ปานี่3ตัว ห้องนอนหญิงขอฝน ว่างเปล่า กระเป๋าไม้ของหญิงขอฝน หญิงขอฝนรู้ว่าจะมาค้างแต่ไม่เอาชุดมาเหรอ แป๊บหนึ่ง คุกกี้สุนัขที่ปีศาจราตรี มีคุกกี้หลายชนิด หลายชิ้น กระจายอยู่เต็มมุมผนัง เป็นคุกกี้คุณภาพดีแถมยังทำเป็นรูปกระดูกอีกด้วย หรือปีศาจราตรีจะวางยาหมาของ หมาของเจ้าชายว่ะ หรือเราสังเกตอยู่ว่า หรือว่าปีศาจราตรีจะเอากระดูกมาล่อหมาของเจ้าชายปะ เพื่อแบบวางยาว่าแบบถ้าเกิดได้ยินอะไรก็เงียบๆจะได้ไม่ต้องมีคนส่งเสียง อันนี้เราคิดเองนะ แล้วก็ในที่สุดก็ได้ไปห้องคนอื่นแล้ว ได้ไปห้องเจ้าชาย แต่ผิดคาดนะ ตอนแรกเรานึกว่าจะได้ไปห้องปีศาจราตรีซะอีก แป๊บนึงนะ ขอดูแผนที่เฉยๆ ห้องปีศาจราตรีมันอยู่ตรงกับห้องเจ้าชายจริงๆอะ แปลกแฮะ ตอนนี้ยังสรุปอะไรไม่ได้นะทุกคน เพราะว่ากำลังเก็บข้อมูลอยู่ แล้วรู้สึกจาก part ที่แล้วนี่ก็ทิ้งปมไว้ให้ซะหลายเรื่องเชียวนะ แต่รู้สึกตอนเนี้ยเริ่มรู้สึกหมั่นไส้ DM แล้ว ต่อให้ DM ไม่ใช่ฆาตกรก็รู้สึกหมั่นไส้อะ คำพูดมันกำกวมอะ เหมือนแบบรู้ว่าใครฆ่าแต่แบบไปหากันเองนะ แบบเนี้ยมันดูแบบ <laughs> เหมือนยั่วโมโหเราเกินไปอะ เชื่อถือไม่ได้ ไม่ใช่เชื่อถือไม่ได้ ก็เชื่อถือไม่ได้นั่นแหละ ถูกแล้ว ก็ดูจากที่เราทำมาก็คิดว่า DM นี่ <laughs> จะบอกว่าหลุดจากการเป็นผู้ต้องสงสัยก็ยังไม่หลุดหรอก แต่ทำตัวน่าหมั่นไส้มากเลย ต่อให้เราจะชอบเล่นโจเซฟนะ แต่เราก็รู้สึกว่าแบบ เธอไม่ต้องทำตัวน่าหมั่นไส้ขนาดนี้ก็ได้ป่ะ ใช่ไหมะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ เรื่องราวของเรา ก็เราคิดว่าหลังจากนี้ เราก็จะพยายามเก็บกุญแจให้ได้เยอะๆ เพราะว่าอยากได้ข้อมูลเยอะๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก็ขอให้ทุกคนช่วยกันลุ้นไปกับเรานะคะ หรือไม่ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไหมก็กดเม้นต์เป็นเพื่อนเรานะ บางทีก็เหงาเหมือนกันเล่นคนเดียวเนี่ย เข้ามาเม้นต์เข้ามาชี้อะไรบ้างก็ได้ แต่แบบอย่าสปอยเนื้อเรื่องนะ แต่ว่าถ้าสมมติจบซีซั่นจบกิจกรรมนี้แล้วจะมาพูดอะไรก็พูดได้ ไม่แน่ อะไรที่อยู่ตรงหน้าเราอาจจะมองพลาดไปก็ได้ ขอบคุณนะคะ ฝากไว้แค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบาย